ค่ะมุมข่าวเยาวชนวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ มาดูเยาวชนคนเก่งนะคะ อายุเพียงแค่ 15 ปีค่ะ ที่มากความสามารถด้านศิลปะการทอผ้าและการทำลายผ้า จนทำให้ได้รับรางวัลพระราชทานค่ะ รางวัลชมเชยระดับประเทศค่ะ เด็กชายวายุพัฒน์บัวจตุรัสหรือน้องทิวอายุ 15 ปี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ เป็นหนึ่งในเยาวชนที่รักในงานศิลปะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นการทอผ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวายุพัฒน์บัวจัตุรัส ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยา ทีแรกก็ทำเล่นๆครับ ทอ มาเรื่อยๆ มันก็ชอบ เป็นงานอดิเรกด้วย หาเงินได้ด้วยครับ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็มีรายได้เสริม ถ้าทอเสร็จเร็วก็ได้เงินเร็ว
แล้วเวลาว่างนี่เล่นเกมหรือว่าอะไร
ไม่ครับ ก็ไม่ออกไปไหน ทอแต่ผ้าอยู่บ้านครับ ถ้าเวลาว่าง
จุดเริ่มต้นของน้องทิวได้คลุกคลีกับงานทอผ้ามาตั้งแต่เด็กๆ ได้ช่วยยายและแม่ทอผ้า มัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติจนเกิดความชำนาญ อีกทั้งได้รับโอกาสจากประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนย้อมสีธรรมชาติหนองบัวแดง สนับสนุนให้เข้ามาศึกษาฝึกประสบการณ์การทอผ้า
จะทำผ้าไหมไปเรื่อยๆครับ ก็จะเรียนรู้เรื่องย้อมสีธรรมชาติ ทำไปเรื่อยๆครับ จนเก่งขึ้นกว่านี้ครับ มันเป็นความสุขของเราครับ เราได้ทำ ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็อยู่ไม่ได้ครับ เดือนเมษาปีที่แล้วมีอบรมมัดหมี่ครับ แล้ว พวกแม่ๆที่เขาเลี้ยงไหมเขาชวนมาครับ ก็เลยได้มารู้จักกัน
ตอนนั้นเรามีความชอบอยู่ไหมคะแล้ว
ครับ ตอนนั้นก็เริ่มทำได้ปีกว่าแล้วครับ
จากการฝึกฝนจนทำให้ได้รับโอกาสทอผ้าส่งเข้าประกวด ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ประเภทผ้ามัดหมี่สองตะกอ ผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัด ระดับภาค สู่การคัดเลือกระดับประเทศ โดยได้รับรางวัลชมเชยปี 2565 และเข้ารับรางวัลจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565
ทิวเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเด็ก ที่เก็บตัว แล้วก็คือเป็นคนที่เป็นคนที่ มีตัวของตัวเองสูง แล้วก็ชอบเก็บตัวแต่นี้ที่เขาเก็บตัวเพราะว่าในส่วนหนึ่งของเขาอะเนาะ เขากลับไปทำคล้ายๆเป็นคนที่มีศิลปะในตัว แล้วก็เวลาเขาทำงานศิลปะของเขาอะเวลาเขามัดหมี่ หรือเขาย้อมอะ เขาก็จะจินตนาการของเขาละว่าเนี่ยเขาย้อมสี อย่างสังเกตเห็นที่เขาทำย้อมคลั่งอะเนาะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าสีนี้ออกมาเนี่ยป้ามันจะ สีมันจะคม เขาจะมีเป็นคือโดยที่เราสัมผัสน้องทิวเองอะน้องทิวเองเป็นคนที่มีศิลปะในตัวเองอยู่แล้ว คือตอนที่ได้รางวัล ครั้งแรกในการประกวดนะคะลายขอเนี่ยนะคะ ระยะเวลาสั้นมากคือภายใน เดือนหนึ่งอะต้องทั้งย้อม ทั้งทอแล้วก็มาแกะลายหมี่ถือว่าน้องทิวนี่ก็ถือว่าแบบใส่ใจอะ ใส่ใจว่าต้องทำให้เสร็จเพราะว่าภายในเดือนหนึ่งนี่ทอให้เสร็จด้วยแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทิวก็พอหลังจากที่ทิวทำได้ เราก็มองเห็นเด็กมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นหนึ่งมีกำลังใจ แล้วก็สองหลังจากที่ไม่เคยออกจากบ้านทิวก็ออกจากบ้าน โดยกุศโลบายของพี่อู๊ดงานหัตถกรรมเนี่ยมันเป็นงานศิลปะ งานศิลปะมันต้องมีศิลปะแม้กระทั่งว่าการดำรงชีวิตการอยู่การกิน อย่างมาเนี่ยทิวกินข้าวยังลูกกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปทำงานกินข้าวก่อนแล้วเราก็ต้องไปคุยกันเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่จะมาใช่ไหมฮะอย่าง ก็เราก็คุยกันก่อนแล้วทิว เดี๋ยววันนั้นเราลองมาถ่ายทำนะทิวจะต้อง ใส่ผ้าที่ทิวทอนะอะไรอย่างเงี้ยคือ ให้ทิวก็เกิดความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ
น้องทิวถือเป็นเยาวชนคนต้นน้ำชี หรือเยาวชนต้นแบบของอำเภอหนองบัวแดง เป็นคนแรกของอำเภอที่ได้รับการชื่นชม ยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นเยาวชนตัวอย่างที่มีความสามารถด้านการทอผ้า และสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอหนองบัวแดง
ประธานกลุ่ม ย้อมสีธรรมชาติ หนองบัวแดงตัวนี้คือคุณพี่อนัญญาเขานกกอกตัวนี้ได้ไปเห็นความสามารถของน้อง ซึ่ง จากครอบครัวของ น้องทิวเนี่ยมีคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกับทางคุณพี่อนัญญานี้ก็จะไปมาหาสู่กัน คุณพ่อคุณแม่อาจจะมารับจ้างทำงานให้กับคุณพี่อนัญญาแล้วก็เคย ติดต่อกันยาวนานแล้วก็ไปเห็นความสามารถของน้องทิวตรงนี้ก็เลยดึงมาเข้าสู่กระบวนการกลุ่ม ย้อมสีธรรมชาติตรงนี้ให้มาฝึกมาเรียนรู้ประกอบกับน้องทิวก็มีความรักในด้านนี้อยู่แล้ว ก็เลยได้พัฒนาตนเอง แล้วก็เมื่อ ในปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้เปิดตัว ได้มีโอกาสได้ทอผ้าย้อมสีธรรมชาติส่งผ้าเข้าประกวด
โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาด้านต่างๆ ส่งเสริมนักเรียนผ่านฐานการเรียนรู้พหุปัญญา 8 ด้าน โดยเฉพาะน้องทิวมีความสามารถด้านศิลปวัฒนธรรม สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน และเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่
เป็นเด็กที่มีความสามารถในเรื่องของชอบในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะพื้นบ้านโดยเฉพาะในเรื่องของ ลายผ้านะคะในส่วนของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการส่งเสริมให้เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆนะคะแล้วก็ ของโรงเรียนเนี่ยจะมีการส่งเสริมผ่านฐานการเรียนรู้เรื่องของพหุปัญญาทั้ง8ด้านนะคะซึ่งเขาก็จะมีความสนใจในเรื่องของลายผ้านะคะเราก็จะมีฐานกิจกรรม ที่จะเป็นฐานส่งเสริม การเรียนรู้ของเขา ในส่วนนี้นะคะ ค่ะในส่วนของ ที่เขาได้รับรางวัลมานะคะโรงเรียนก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ กับความ สามารถของนักเรียนโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาของเรานะคะเราก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์ผ่านเพจประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะคะ ถึงความสามารถของนักเรียนของเรานะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้ปกครองนะคะในการประชุมผู้ปกครองในภาคเรียนที่2นี้ให้ได้รับทราบนะคะเพราะถือว่าเขาเป็นต้นแบบนะคะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆรุ่นใหม่นะคะเยาวชนรุ่นใหม่ที่ มีความชอบในเรื่องของลายผ้ามีความชอบในเรื่องของวัฒนธรรมดนตรีพวกนี้นะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเยาวชนคนเก่งหรือว่าเยาวชนคนต้นน้ำชีของอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะที่มีความสามารถด้านการทอผ้านะคะพร้อมกับเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ